สวัสดีครับมาพบกับผม ในบ้านต้นกล้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดบ้านต้นกล้วยชั่วคราวนะครับ ไม่พอชั่วโมงหรอกครับ นี่นะครับเจ้าของช่องนะครับ เขานอนหลับอยู่นะครับเฮ้ยตื่น ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเร็วถ่ายคลิปบ้านต้นกล้วยอยู่เนี่ยที่เราทำเนี่ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ออกไปซื้อโทรศัพท์ อะไรก็ไม่รู้นอกโลกด้วยนะครับ วันนี้ผมเพิ่งตื่น แต่โอเคนะมันเป็นการจัดฉากนะ ซึ่งผมขอกล้องแป๊บนึงนะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นบ้านต้นกล้วยของพวกเรานะครับ ซึ่งมันอาจจะรกๆหน่อยๆ แต่ว่านี่ครับก็จะเป็นเสบียงของผม นี่ เดี๋ยว อันนี้เป็นคลิป demo นะครับ ก็มีแค่ประมาณสัก
5 นาที
3-4 นาทีนะฮะไม่ถึง5 นาทีหรอก อันนี้ก็จะเป็นบ้านของผม คุณก็พาไปรีวิวบ้านนะครับ
ได้ครับ
อย่าให้นิ้วบังนะครับ
นี่นะครับ บริเวณบ้านนะครับ อันนี้คือจะป่าข้างๆนะครับ นี่ครับ ข้างๆบ้านนะครับ หลังคาบ้านก็จะอย่างนี้นะครับดูครับ หลังคาบ้านนะครับ นี่นะครับ บริเวณบ้านนะครับ นี่นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีแสงเข้านิดหน่อยนะครับ และนี่ก็หลังคานะครับ หลังคาที่ดีครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าต่างครับ แล้วนี่คือบริเวณที่ผมตัดมานะครับ นั่นคือกล้วย นี่ก็คือกล้วยนะครับ ตรงนี้มันเคยมีกล้วยนะครับ แต่มันเน่าไปแล้วครับ แล้วก็นี่นะครับ เราจะชีวิตรอดตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับ คือบริเวณ หน้าบ้านนะครับ เนี่ยผมจะซูมเข้าหาออโต้นะครับดูครับ ผมซูมนะครับแล้วผมก็จะ หุบครับนี่ครับ นี่ก็บริเวณนะครับ นี่คือวิวท้องฟ้า นะครับ นกบินครับ นี่ครับเข้าบ้านแล้วครับ นี่ครับ บริเวณบ้านของเรานะครับ
โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป demo นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด
ขาออกมึงอ่ะ
subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายพร้อมกัน บ๊ายบาย